สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรซึ่งแน่นอนนะครับมีความขัดแย้งกันเยอะมากๆในกลุ่มโซเชียลอะไรต่างๆ ต้องบอกว่าเราไม่ได้เริ่มก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งเขาเนี่ยเริ่มก่อนซึ่งแน่นอนความขัดแย้งในโซเชียลเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองข้ามไปอุ้ยอาจจะมองว่าอุ้ยมันก็แค่ในโซเชียลเท่านั้นแหละก็คงจะไม่ได้เพราะว่าไอ้เรื่องความขัดแย้งในโซเชียลเนี่ยนะครับคนที่เข้าไปอ่านอะไรต่างๆ ก็เป็นคนทั่วไปนี่แหละมันก็จะลุกลามพูดกันปากต่อปากแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยจนกระทั่งมันไม่ใช่แค่อยู่ในโซเชียลเท่านั้นมันลุกลามอยู่ในทั่วไปเลยในสังคมที่มีคนไทยกับคนเขมรอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยที่มีแรงงานเข้ามาเยอะนะครับโอ้โหต้องบอกว่าคนเขมรก็เขมรคนไทยเหมือนกันเยอะแยะมากมายคือแน่นอนนะครับว่าในส่วนของภาคประชาชนเราก็จะเห็นความขัดแย้งประมาณนี้แหละแต่ว่าหลายคนก็มองว่าในส่วนของทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยเหมือนจะดูดีนะเหมือนจะแบบว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ไม่ทราบว่ามากน้อยแค่ไหนเพราะทางฝั่งไทยก็มองว่าทาง รัฐบาลของเขาเนี่ยเหมือนจะอยู่หรือเป็นเบื้องหลังหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าการเคลื่อนไหวของในโซเชียลของเขมรเนี่ยมันดูเป็นระบบเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการเลยมีรับลูกส่งลูกพร้อมเพรียงกันนะครับถ้าเกิดว่ามีเพจใดเพจหนึ่งเริ่มเปิดเรื่องราวอะไรต่างๆเพจอื่นก็จะพร้อมเพรียงกันหรือไม่ก็บางทีก็มาพร้อมๆกันเลยแล้วก็การทำกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยคือมันก็ดูแปลกๆเหมือนกับว่าคนที่ทำเนี่ยบางทีก็ดูมีความรู้แหละอาจจะเป็นพวกคนในหน่วยงานหรือเปล่าใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเล่นเน็ตกันนะครับอย่างที่ทราบว่าเน็ตบ้านเขาเนี่ยไม่ได้เร็วหรือว่าอะไรมาก เรื่องของเรื่องก็คือณล่าสุดเนี่ย ก็คือมีข่าวจากทางของเขมรเองว่าทางกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยต้องการให้ไทยช่วยเหลือจำนวนเงิน 3,700 ล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าถามความเห็นคนไทยผมเชื่อว่าคนไทยก็ไม่อยากช่วยหรอกเพราะว่าโอ้โหมันเกินไปสำหรับความเคลื่อนไหวทางโซเชียลคือคนเขมรที่เขาดีๆแล้วก็เขาไม่รู้อีหนูอีเหน่ในเรื่องนี้บางทีเขาอาจจะมองว่าข้อมูลไม่ถูกต้องเขาก็น่าจะมีเหมือนกันแหละแต่ด้วยที่เพราะว่ามันมีการปั่นข้อมูลผิดๆไปเยอะแน่นอนว่าคนเขมรกลุ่มนี้ที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยไม่เห็นดีเห็นงามที่ทางฝั่งเขมรทำแบบนี้ไปไปมาๆก็อาจจะเห็นด้วยเช่นกันรวมๆนะครับมันก็เป็นเรื่องของข้อมูลของทางฝั่งเขาหรือการปั่นข้อมูลหรือว่าการศึกษาอะไรต่างๆที่ทำให้เขาไม่ค่อยชอบคนไทยก็รู้สึกไม่โอเคที่ทางไทยเนี่ยอาจจะให้ความช่วยเหลือแต่ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้เขายังไง <laughs> ก็ค่อนข้างมีความสนิทสนมกับทางกัมพูชาจริงๆแล้วเงินพวกนี้ก็เป็นเงินภาษีของคนไทยที่เสียภาษีให้ทั้งนั้นซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากให้ช่วยแต่ว่าเมื่อเรื่องนี้มันเกิดนะครับก็ไม่รู้จะจัดการหรือว่าอะไรยังไงเราก็ต้องได้แต่แบบคอย มีการให้ข้อมูลกันอะไรต่างๆนานาในก็คือพยายามแก้ไขข้อมูลในเรื่องที่มันไม่ถูกต้องที่ทางฝั่งเขมรเขาบิดเบือนมาก็คงจะทำได้ประมาณนั้นเพราะว่าการส่งข้อมูลเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเหมือนกันโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือกลุ่มชาวต่างชาติที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับคือในย่านอาเซียนรู้กันดีแล้วล่ะว่าอะไรข้อมูลจริงอะไรข้อมูลเท็จแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเราปล่อยไปก็คงจะไม่ได้ก็คงต้องให้ข้อมูลไปเรื่อยๆก็มีข่าวจากทางเขมรนะครับว่ากัมพูชาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยจำนวน 3,700 ล้านช่วยเศรษฐกิจกัมพูชา <laughs> มันก็อาจจะย้อนแย้งนะครับคืออาจจะย้อนแย้งจากที่เขาชอบคุยว่าเศรษฐกิจเขาดีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะก่อนหน้านี้ก็มีการแบนคนไทยด้วยจากกรณีหนังแม่นุนเขาหาว่าเราไปแบนหนังเขาคือหนังมันไม่น่าดูเราจะเข้าไปดูก็กระไรอยู่นะครับมันเป็นอะไรที่เราดูมาแล้วลักษณะการนำเสนอเหมือนแม่นาคแล้วเทคนิค Special Effect อะไรของเราก็ดีกว่าเราจะดูทำไมก็ไม่ทราบ เขาก็คิดว่าไปแบนหนังเขาเขาก็เลยแบนนักท่องเที่ยวไทยก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเราก็เสียเงินไปเที่ยวบ้านเขาน้อยลง ก็เหมือนหาเรื่องใส่ตัวนะครับเพราะว่า ก็ตกสุดท้าย <laughs> ต้องมาขอความช่วยเหลือจากคนไทยอยู่ดีทั้งที่ เอาจริงเนี่ยถ้าในสถานการณ์แบบนี้คนบ้านเขาก็ไม่ชอบคนไทยแต่ว่าในระดับรัฐบาลก็ยังมาขอให้เราช่วยเหลือจริงๆแล้วเราก็ไม่น่าจะเป็นต้องช่วยเหลือเพราะว่าดูแล้วเราช่วยเหลือมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟเราก็มีการส่งมอบให้เขาทั้งรถไฟทั้งขอรถไฟอะไรต่างๆเยอะแยะก็ยังเป็นอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ